ข้อเสนอหยุดยิงชั่วคราว สามสิบ วัน ในมุมของปูตินผู้นำรัสเซียเนี่ยก็สนับสนุนนะ แต่ขอผูกเงื่อนไขออกมาด้วย เพราะว่าในมุมของปูตินรู้สึกว่าการที่ยูเครนอยากจะหยุดยิงชั่วคราว สามสิบ วัน ต้องการจะไปสะสมกำลังเพิ่มเติมหรือเปล่า ต้องการไประดมพลไหม หรือต้องการสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มไหม ดังนั้นเองปูตินก็เลยยื่นเงื่อนไขครับ ในช่วงที่หยุดยิง สามสิบ วันเนี่ยชาติตะวันตกคุณห้ามส่งอาวุธยุทโธปกรณ์มาให้กับทางยูเครนนะ แล้วยูเครนคุณก็ห้ามระดมพลด้วย เพราะฉะนั้นดูซิว่าเงื่อนไขของปูตินที่โยนลูกบอลกลับมาให้กับฝั่งของสหรัฐให้กับฝั่งของยูเครนเนี่ยโอเคหรือเปล่า โดยเฉพาะคนกลางที่มีน้ำหนักในการโน้มน้าวมาก รวมไปถึงน้ำหนักในการกดดัน ไม่ว่าจะไปกดดันยูเครน ไม่ว่าจะไปกดดันรัสเซีย นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาจะว่ายังไงบ้าง เพราะมีรายงานข่าวนะครับ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายของสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสสูงเลยฮะที่เดี๋ยวผู้นำของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์น่าจะยกหูโทรศัพท์พูดคุยหารือกับผู้นำของรัสเซีย ประธานาธิบดีปูติน ดังนั้นจับตาดูนะครับว่าจะได้ข้อสรุปสุดท้ายหรือยังเกี่ยวกับการหยุดยิงชั่วคราวก่อน ยังไม่ต้องนับการหยุดยิงแบบถาวร เพราะว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยปูตินเขามีการเรียกร้องนะครับ ว่าถ้าเกิดจะบรรลุข้อตกลงสันติภาพได้ อยากให้แก้ที่รากเหง้าของปัญหาเลยฮะ เพราะฉะนั้นรอดูซิเพราะหลายคนคงพอจะทราบแล้วว่าปัญหานี้มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วฝั่งของสหรัฐจะยอมรับได้หรือไม่นะครับ